สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้องเสือเผยเหตุให้แม่ตรวจสุขภาพจิต ลั่นชีวิตจริงคุณไม่รู้ว่าผมโดนอะไรมา ดูเหมือนดราม่าครอบครัวของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่จะไม่จบง่ายๆสำหรับครอบครัวของเสกโลโซที่ก่อนหน้านี้เสือ เสฏกานต์ผู้เป็นลูกชายออกมาเคลียร์ปมไม่ได้ขโมยเงินแม่ 20 ล้าน พร้อมกับได้ขอการคุ้มครองสวัสดิภาพจากผู้เป็นแม่ต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง พร้อมขอให้ส่งตัวแม่ไปตรวจทางจิตเวชล่าสุดวันที่ 9 มกราคม 65 เสือ เสฏกานต์ได้ออกมาชี้แจงทุกประเด็นดราม่าต่างๆยาวกว่า 5 หน้าโดยระบุว่าผมอยากตอบในเรื่องไปตรวจสุขภาพจิตก่อนนะครับตอนนี้มีประเด็นมาว่าเสือบอกให้แม่ไปตรวจแต่ก็ไม่ยอมพาไปสักทีแม่โพสต์ให้ไปรับไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งตอนวันพฤหัสบดีที่ 6 ที่ผ่านมาก่อนอื่นเลยผมไม่เห็นด้วยกับการที่ต้องโพสต์นัดกันแบบนี้เลยถ้าอยากไปทำไมต้องไปให้คนรู้ให้คนทำข่าวผมเห็นว่านี่ไม่ใช่อะไรที่ต้องเป็นข้อมูลที่ต้องพับลิกแบบนี้เลยอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือผมอยากให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาโรงพยาบาลนี้เป็นที่ที่เข้มงวดในการตรวจและรักษาตรวจทุกอย่างได้อย่างดีและละเอียดหมอชำนาญเรื่องจิตเวชมากที่สุดในประเทศและเป็นที่แรกที่แม่เสนอมาด้วยน้องก็เห็นด้วยกับที่นี่ที่สำคัญคุณพ่อก็เคยมารักษาที่นี่แล้วผมเห็นว่ามีการบำบัดรักษาจริงจังผมไม่ได้ว่าอีกที่หนึ่งไม่ดีนะครับแต่ถ้าเราจะตรวจทีเดียวให้ชัวร์ผมเชื่อใจที่นี่มากที่สุดแม่ส่งมาว่าพ่อไม่ให้ไปที่สมเด็จแต่โทรไปปรึกษาพ่อแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ห้ามหรือมีอะไรกับที่นี่เลยตอนที่พ่อไปบำบัดเขาก็ไม่ได้มีทางเลือกโรงพยาบาลด้วยเลยแม่โพสต์ว่ายอมโลกตั้งแต่เกิดงั้นยอมไปตรวจที่ที่ผมว่าดีและเหมาะสมที่สุดจะดีกว่าเหตุผลที่ผมเชื่อว่าเขาป่วยผมอยากบอกก่อนว่าผมไม่ได้ว่าแม่ป่วยหรือเป็นบ้าอะไรตามที่แม่อาจจะเคยเห็นออนไลน์แต่ผมสังเกตมาหลายๆปีมากทั้งเรื่องการทำงานการคุยการใช้ชีวิตการตัดสินใจและอารมณ์ต่างๆที่ผมเห็นมาเรื่อยๆผมไม่ใช่คนเดียวแน่นอนที่สังเกตอะไรพวกนี้ได้ครอบครัวและคนใกล้ชิดมากมายก็รู้และเห็นด้วยกันหมดแต่ไม่มีใครกล้าออกมาบอกหรือพูดได้ในวันที่เกิดเหตุการณ์ล่าสุดที่ทำให้ผมต้องออกมาข้างนอกเป็นวันที่ผมเห็นสีหน้าและอารมณ์ที่ผมไม่อยากที่จะต้องเห็นเลยรู้เลยว่าไม่ปกติจริงๆที่ที่เป็นบ้านไม่ปลอดภัยจริงๆผมไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้มาถึงจุดนี้ได้แต่ผมไม่อยากให้มันต้องหนักไปมากกว่านี้แล้วแม่ก็บอกต่อมาให้เอาน้องกวางไปตรวจด้วยถ้าจะให้สบายใจผมก็โอเคผมไม่เห็นว่าการตรวจสุขภาพจิตเป็นอะไรที่ต้องท้ากันเลยถ้าจริงใจตรวจทำไมต้องคิดว่าคนอื่นป่วยด้วยที่คิดว่าตัวเองป่วยการตรวจและบำบัดเป็นการดูแลตัวเองที่ดีมากไม่ใช่การเอาชนะคนอื่นเลยพูดถึงกวางนะครับถ้าจะให้เขาตรวจผมบอกตรงๆเลยว่าน้องกวางเป็นโรคทางสุขภาพจิตมาเป็นหลายปีแล้วรวมไปถึง Depression Anxiety Disorder และ ADHD แต่น้องเขาก็ยอมรักษาและขยันในการทำให้ตัวเองดีขึ้นจนถึงวันนี้ เขาเป็นคนที่เก่งมากและแข็งแรงมากจริงๆ น้องเป็นโรคพวกนี้เพราะอะไรก็ขอให้น้องพูดเองเรื่องนี้ดีกว่า ผมสนับสนุนให้คนเราคุยกันเรื่องสุขภาพจิต mental health ให้มากขึ้น มันไม่ใช่อะไรที่ต้องอายเลย การที่เราคิดว่าเราป่วยหรือรู้ว่าป่วยทางจิตไม่ใช่อะไรที่ไม่ดีเลย เราควรกล้าคุยกันเรื่องนี้ และช่วยกันต่อสู้ไปให้สุขภาพเราดีขึ้น สุดท้ายการที่ผมจะต้องมาโพสต์แบบนี้เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเลย ผมเห็นว่าเรื่องครอบครัวไม่ควรต้องออกมาในที่สาธารณะขนาดนี้ ผมรู้ว่าผมออกรายการและแถลงข่าวตอนวันที่ 4 มกราคม ผมทำไปเพื่อชี้แจงประเด็นกล่าวหาที่ไม่ถูกต้องที่ได้รับมา แต่ในกรณีที่แม่โพสต์เยอะมาก และผมไม่พูดอะไรออกมาเลย ผมก็เลยต้องมาพูดให้แม่และทุกคนรับฟังด้วย เพราะหลายคนก็เห็นและตัดสินใจในคำของฝ่ายเดียว สิ่งที่คนพิมพ์มาหาผมเยอะๆ คุณไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเลยจริงๆ คุณไม่รู้ว่าผมโดนอะไรมาและเจออะไรมา ตามที่ผมบอกแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกันเลย คุณอาจจะเห็นเหตุการณ์ของครอบครัวผมตามสื่อ แต่ชีวิตจริงมันลึกกว่านั้นเยอะ ชีวิตจริงของผมมันไม่ได้อยู่แต่ในข่าวนะครับ เสือพร้อมที่จะพาแม่ไปตรวจที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา วันที่แม่กลับมาจากต่างจังหวัดก็ดี ผมไม่มีรถเพราะแม่ยึดไปแล้ว จะให้เอาแท็กซี่ไปรับก็เสี่ยงโควิดอันตรายมากช่วงนี้ ปลอดภัยที่สุดคือไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลย เฉพาะพ่อแม่และลูกๆมาเจอกัน ไม่ต้องมีบุคคลที่สาม ถ้าไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวหาทางกัน ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เรื่องทุกอย่างผมปรึกษากันกับน้องกวางโดยตรงและเห็นตรงกัน ไม่มีใครมาเกี่ยวข้องหรือมาปั่นความคิด เรื่องและประเด็นอื่นที่เกิดขึ้น ถ้ามีโอกาสผมจะบอกทุกอย่างทีเดียวเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและให้กำลังใจมาตลอดมากๆเลยนะครับ จากใจผม ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ